พูดครั้งแรกหลังเตียงหัก เล่าทั้งน้ำตา สุนารี ราชสีมา จบชีวิตคู่สามีฝรั่ง เราหมดเวลาต่อกัน นักร้องนุ่งสั้นตัวแม่ สุนารี ราชสีมา หัวใจกลับมาแข็งแรง พร้อมเคลียร์ใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรก ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม หลังยุติความสัมพันธ์กับสามีฝรั่ง ทั้งที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี พร้อมตอบทุกข้อสงสัย หลังหลบสื่อ ไม่ขอพูดถึงเรื่องความรักมรสุมชีวิตที่ผ่านมา ตอนนี้สบายใจที่จะเล่าเรื่องความรักได้หรือยัง โดยสุนารีตอบว่า สุก็พอใจในสิ่งที่อยากจะเล่าบางเรื่องที่ไม่อยากพูดถึง สุก็จะไม่เล่าดีกว่า เพราะว่ามันไม่เกิดอะไรด้วย เพราะว่าอย่างเรื่องอยู่กับอดีตสามีเนี่ย คือถ้าสุจะมาพูดฝ่ายเดียว เขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ สุจะพูดอะไรก็ได้ จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ แต่สุจะไม่พูดอะไรที่มันไม่จริงอยู่แล้ว ภาพคนมันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดนะคะ มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขา งั้นไม่พูดดีกว่าถามว่าตอนนี้หัวใจของสุสภาพจิตใจแข็งแรงขึ้นไหม สุนารีตอบว่ารู้ว่าทุกคนอยากรู้อยากถาม เพราะว่าเป็นห่วง อยากคุยอยากรู้เรื่องว่ามันเป็นยังไง ที่ผ่านมาสุไม่ได้จะหลบนะคะ เพราะก่อนที่จะโพสต์อะไรตรงนั้น เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว คือมันเหมือนกับว่าปีนี้สุเสียหมาไปสองตัว ด้วยเหตุผลที่น้องไม่ควรตาย เป็นความผิดพลาดของเด็กที่บ้าน เสร็จแล้วก็มาเลิกกับสามี แล้วก็มาเสียพี่สาวอีก เพิ่งเลิกกับสามีเนี่ย ก่อนพี่สาวอยู่แล้ว พอมันเสร็จพี่สาว มันเหมือนกับว่าเราหลุดอะค่ะ วันนั้นสุนั่งพิมพ์ข้อความแล้วก็โพสต์ไป ด้วยความที่รู้สึกว่าโชคชะตามันใจร้ายกับเรา กำลังน้อยใจตัวเอง น้อยใจโชคชะตาเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจเป่าประกาศหรือบอกใครว่าเลิกกับสามี ถ้าตั้งใจจะบอกจะบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องนี้สุไม่ได้ตั้งใจจะพูด ถามว่าช่วงนั้นดูแลตัวเองยังไงในช่วงที่ตัวเองเรียกว่าจิตตก สุนารีตอบว่าก็ยอมรับว่าจิตตก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่สาวเสียแล้วมันเคว้ง แต่สุก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องชีวิตความรักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญมันอยู่ด้วยกันมานานเกือบสิบปีแล้ว สุก็แฮปปี้ สิ่งดีๆก็มีเยอะ สุก็คิดว่ามันหมดเวลาต่อกัน มันหมดเวลาแล้ว มันจะรั้งอะไรก็รั้งไม่ได้แล้ว แต่ถ้ารั้งไม่หมดเวลา ไล่ยังไงก็ไม่ไปถ้าไม่หมดบุญถามว่าณวันนี้ไหวไหม สภาพจิตใจของเราเป็นยังไง สุนารีตอบว่าสบายมาก ถามว่าเสียใจไหม มันก็เสียใจแหละ มันก็มีอารมณ์ที่เสียใจ แต่ว่าเราก็โตมากแล้วล่ะ เราก็รู้ว่าอะไรคืออะไร สุรู้ว่าสุต้องอยู่ยังไงให้มีความสุขมากกว่า ช่วงเวลาแห่งความสุขมันเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ทุกข์ก็เหมือนกัน มันเข้ามาแล้วก็ผ่านไป มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราจีรัง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สุข สุขมันขึ้นอยู่กับใจของเรา เราก็ต้องปรับจิตใจของเรา พยายามทำใจให้ตัวเองมีความสุข ใส่บาตรทุกเช้า ก็อโหสิกรรม ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ลูกให้เต้า ให้ทุกคน ให้กัลยาณมิตรทุกคน แล้วก็จูงน้องหมา เดินวันละ สามถึงสี่ กิโล เราก็ดีขึ้นเยอะ ถามว่าได้เรียนรู้อะไรกับความรักบ้าง จะเปิดใจใหม่ไหม สุนารีตอบว่า สำหรับเรื่องความรัก เราไม่เคยเปิดแล้วก็ไม่เคยปิด สุอยู่แบบธรรมชาติของสุเลย ถึงเวลามันก็เข้ามา สุจะทำหน้าที่ของสุให้ดีที่สุด แต่ถ้ามันจบไปแล้ว สุก็จะเคลียร์ตัวเองให้แข็งแรงที่สุด เคลียร์ตัวเองแบบนี้เสมอ ไม่ได้วิ่งตามหา หรือว่าเปิดให้ตัวเองว่าเมื่อไรมันจะมา และมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ว่าสุจะมีแฟนกี่คน สุก็ทำหน้าที่ของสุดีที่สุด แต่ดีที่สุดของสุอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เราทำให้เขา สุคิดว่าเรื่องความรักไม่มีใครเก่ง ไม่ว่าเด็กวัยรุ่นหรือว่าแก่ และมันเกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยได้ตลอดเวลา ตราบใดที่คุณยังไม่ตาย ความรักเกิดขึ้นได้เสมอ เวลามีความรักทุกคนจะหวั่นไหว จะสดชื่น พลังรักจะทำให้เราทำอะไรก็ได้ จะลดหุ่น หุ่นสวย หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำ นี่มันก็เกิดพลังวิเศษ แต่เวลาที่มันสูญเสีย ทุกคนก็จะเฟล ก็จะเสียศูนย์ หรือบางคนที่ควบคุมไม่ได้ ก็มีหลายคนที่ทำร้ายตัวเอง สุถึงคิดว่าทุกคนไม่มีใครเก่าในเรื่องของความรัก